ปแล้วเร็ว อุ้ยเห็ดปวกพี่น้องเห็ดปวกพี่พี่เนี่ยนี่มึงเนี่ยนี่แม่นบ่ มาเปิดเปิดออกดูฮะ อุ้ยเก็บ อุ้ย สบายดีจ้าสบายดีเบิดสู่คู่สู่คนสบายดีตอนบ่ายยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวหวานชื่นเด้อพี่น้อง มื้อนี้กะ หากะมาแต่ดองเนาะไปดองหมู่ หากะมาอันแล้วก็สิจับเสียมจับกระตาเข้าป่าต่อพี่น้อง เห็ดปวกออกพี่น้องเห็ดปวกออกแล้วเนาะ บ้านห้วยม่วงนี่มีคนได้หลายหลาย คิดอยากไปแต่มื้อเช้านี่แหละแต่ว่า มันมีงานไปเด้ไปดอง ไปดองก็อยู่บ่ได้ดนดอกฟ้าวมา คิดนำเห็ดอยู่หินหิน มาแล้วก็จับเสียมจับกระตา กำลังอันสิไปเนาะถามหมู่ก่อน ไปกันสี่คนเนาะไป ซาซื่นบ่าวต้นแล้วกับหมู่กับผัว ไปเบิ่งพี่น้องแต่ทางเฮาไปน่ะบ่ฮู้ว่ามันสิได้หรือบ่เพราะว่าในป่าบ้านห้วยม่วงนี่ซาซื่นยังบ่ฮู้ว่า เห็ดปวกใหญ่มันออกทางใดเนาะบ่ทันเคยหาเพราะว่าปีแล้วน่ะก็มื้อหาแต่อยู่บ้าน แล้วสิไปทาง แคมบ้านนาบ่อเนาะบ่ซาซื่นเคยหากับหลานสาว แต่บ่ฮู้ว่าทางนั้นมันสิออกหรือบ่เดี๋ยวไปลุ้นกันพี่น้อง บ่ได้เห็ดกะ บ่ได้เห็ดกะขุดแมงขนูนเนาะ ต้องได้อิหยังจักอย่างล่ะมื้อนี้ โอเคเดี๋ยวไปลุ้นกันพี่น้อง ได้หรือบ่ได้ก็เดี๋ยวจังมาลุ้นกันเอาใจซอยนี่เด้อพี่น้อง อื้อขี่รถลัดไปแถวบ้าน แต่ดินแบบแห้งแห้งเนาะ เดี๋ยวถ้าเบิ่งว่าเห็ดมันสิหมุนขี้ดินออกมาได้อยู่บ่ นี่ต้นนี้นะพี่น้องอัน บอนเคยมาเอาปีแล้วปีก่อนเนาะ เห็ดปวกอันนี้แหละเห็ดปวกที่ออกก่อนหมู่แต่หัวปี เดี๋ยวมาเบิ่งปีนี้มันสิออกบ่อื้อเขาเจ้าดูด ดูดฮอดหรือบ่ฮอด ปาดดูดใหม่ๆรถอันดูดก็ยังจอดอยู่ทางหลังนี่ เอ๊ะ ออกให้แน่เด้อพ่อให้แน่เด้อมันมานให้แน่เด้อ ครั้งแรกของปี จุจ้าปอ ต้นมาแล้ว เร็ว อุ้ย อุ้ย เห็ดปวกเห็ดปวก มาถ่ายรูปแล้วเร็ว อุ้ยเห็ดปวกพี่น้องเห็ดปวกพี่พี่เนี่ยนี่มึงเนี่ยนี่แม่นบ่ มาเปิดเปิดออกดูฮะ อุ้ยเก็บ
ต้นตั้งแต่ อนี่นี่บ่บอลเห็นผัวโดดเดี๋ยวให้พาไปี
เออ อ มานมา มานมานี่ มันแห้งเนาะ
มันหักแหงมันคะแนนมันแหงก็คืองานขึ้น
อือ นี่พี่น้องอุ้ยมาแล้วจ้ามื้อนี้เป็นวันที่เท่าไหร่วะที่แปดเนาะ
วันที่แปด
เดือนยัง เดือนพฤษภาเด้อจ้าวันที่แปดพฤษภา ไม่ไม่สดอันสดๆเลยบ่ได้สร้างภาพบ่ได้เอาคลิปเก่ามาลงอีหยัง นี่ วิ นี่ทุกคน
นี่ค่ะ
อืม
ดอกมันใหญ่
อืม
โอ
มันบ่ใหญ่ไปบ่เนาะ
้
เก็บไปแล้วเนี่ยก็หลายหลายเลย ต้นเต้ย <laughs> สองเสี่ยวนะจักไปทางใดเลย เบิ่งเบิ่งเบิ่ง มาสองคู่อุ้ยพี่พี่พี่
ไหน
เห็นอยู่ผู้ทางผู้
เออ
เปิดเปิดเปิด
ไปเปิดก่อนไปเปิดให้ก่อน
พี่พี่อุ้ยทุกคนนี่นี่นี่เงานี่พี่
ปล่อยก่อนได้เงิน
พี่มาฮอดพี่ ต้นเต้ย
เงิน
<laughs>
ได้ มาทางนี้
เห็ดปวก
อุ้ยพอจะเกิด้
นี่อุ ย
บ่เคยมาบ่เคยมาหาเห็ดจักเทื่อ
<laughs> นี่ นี่เด้เป็นยังมันสิบ่ได้คันไปนะพี่น้อง เว้นแต่ว่าบ่ไปนะบ่ได้จ้า นี่ลูกเต้าก็ไปฝากไว้น้ำเขาอือมื้อนี้มันออกบ่อยากได้นี่ เฮ็ดปวกเฮ็ดปวกเห็นบ่
นี่นี่ นี่เด้นี่
เบิ่งแหน่ผู้ หาเบิ่งก่อนย้ายไปทางใดอีก
เขาเขาเขา
พี่เบิ่งแหน่นี่อู้ถ่ายต่ำๆก่อน ถ่ายรูปนะแม่เอาลงอ่างเขาเขายังเอาลงอ่างเฮา
เออไม่ใช่เต้เอามาเอาไปถ่ายดู มาถ่าย
ถ่ายรูปอ่างเขา
มันสิบ่แรงบ่เนาะปีนี้มาหาเห็ด
นี่ทุกคน อืมเบิ่งเบิ่งเบิ่งถ่ายรูปงามๆก่อนเด้อจ้า
อืมกำลังจุ่มๆนี่ เอาถ่ายให้ได้ไหม มาค่ะมา
อึ๊บเออ
อืม
เครื่องกระแดงก็เป็นจักระวัง
นี่นี่แล้วเก็บก็ไม่เถาไปแล้วนี่นะ
มาหาพี่
อืมย่างมาอัน
มีแต่อันใหญ่ๆเนาะ
ตีนขามันสิอยู่เลิกหรืออยู่ตื้น
เลิกอยู่แล้วพี่
เลิกโลเด้อ ธรรมดาอยู่เนาะอุ้ยเขาพอพอตัวจูมฮักซ้ำนี่ก็พอดีแกงแซ่บเนาะมันนัว มาสี่คนพี่น้อง สาวป่งกับผัว
บ่เคยมาหาเห็ดจักเทื่อ
<laughs> เราบ่เคยมาหาเห็ดเลยนะ นี่ต่อไปก็สิได้ไปหาตลอดอยู่ดอกเดี๋ยวเฮาสิ เฮาสิไปพาไป <laughs> อื้อหือ ถ้าแม่นบ่ได้มามื้อนี้นะนอนบ่หลับอหลีเด้อมื้อแลงนี่ มันสิคิดอันหินหึเดี๋ยวนี้ก็ไปส่งลูกเขาว่าอั่นโอ้ยเขาเอาเบิดเลยแหละว่าซั่นไปผากไว้ลูกก็
เขี่ยไปเบิ่งน้ำหันเต้ย
บ้านอันนี้ บ้านนาบ่อยังบ่ทันรู้ยังบ่ทันบอกเขาน้าสาว ว่าเห็ดปวกออกเขาซั่นน่ะก็บ่ทันเขาเจ้า เอ๊ะมาแล้วมาแล้วคุ้มแล้วมื้อนี้นะ
ไม่ของห้างในคลิปดอกสิบ่เต็มกระตาใช่ปะเนาะ
<laughs> แหละเอากระตาน้อย
โอ้ย
อันนี้กระตาน้อยก็มีหากมันบ่มานอันใส่ไปหาพายไปหาเฮ็ดเทื่อใดก็บ่เคยได้ถ่ายรูปอันนี้งามๆเลย นั่นแหละ เอามาถ่ายใกล้ๆดู ค่อยค่อยยับเข้ามาใกล้ๆ ถ่ายใกล้ๆค่อยส่วน นี่ ว้าว โอ้ยคันแม่นบ่มามื้อนี้นะมามื้ออื่นน่ะเสียใจมันบานเบิด
แต่ซิมน่ะโทรไปนั่น ยังยังบ่ได้ฮู้เมื่อที่อีหยัง
จากอัน
อืมอืม
ไปแว่น่ะก็บ่ได้เห็นเพิ่นได
นอนอยู่ห้อง
อืมคันแม่นโจรเข้าเรือนก็บ่รู้เมื่อดอก เอิ้นอยู่หากบ่ได้ยิน
อันใช่ปะ
อืม
ก็ ก็บานดอกง่ายเลย
โอ้ขนาดเราอัน เฮ็ดว่าจิ้มเลิกนี่ก็มันบ่ได้อัน
เบิดได้
คุงรากมันเด้อพี่น้อง บ่ได้เอาจนถึงหัวปวกเนาะไว้ให้มันออกปีหน้า นี่ออกใหญ่ๆกันเนาะ
อันนี้ให้ย่าเบิ่งก่อน
<laughs> ลูกไผ่อัน หาเห็ดอันมาให้ย่าแกงปีแรกบ่
เพราะว่าเสียหนึ่งเงิน
อือ มีสองดอก แค่นั้นย่าแก่นเอาลงมื้อเช้านี่คิดว่าเราเอาลงกี่ตัว คิดว่าเราเอาเห็ดเก่าลง
มาแล้วเราปะเทียบกับปะเทียบก็ได้อยู่ได้
อือ
แล้วก็อัน
เจี๊ยบก็ได้อย่าว่ามันเอาลง
เขาไอ้เมน่ะก็ไปหา
มีอยู่บ่เต้ยทางนั้น นำมาน่ะแม่ตากล้องน่ะก็เนาะโดดลี่อยู่เงา นี่มาใกล้ๆมาใกล้ๆอือ
อืมในเงาไม้น่ะก็มีได้ชื่น
มาใกล้ๆตากล้องเอ้ย เฮ้ย อึ๊บ
มีแต่ดอกใหญ่ๆ
อู้เสียงขี้ดิน <laughs> เวลาสุดท้ายได้ซ้ำนี่
ที่ฝนตกนะคือสิอันนี้
อืมคันพ้นตก อันนี้มันกระแดดโพดเนาะ ของพ้นตกตั้งแต่วันที่หนึ่งพู้น เมื่อวานนี่กระตกพอแย่ๆดินฮอดบ่เปียก อู้ยขาหัก นี่วาสนาเฮา ซาซื่นอันว่าอยู่ถ้าซาซื่นฟันอันว่าเฮ็ดออกเทื่อใดนะ คันสำหรับผู้อื่นฟันน่ะได้เงินแต่ซาซื่นฟันว่าเฮ็ดปวกออกก็คือเฮ็ดออกแท้บ่เกินสามมื้อ เพราะว่าสองสามมื้อนี่แหละฟันว่าเฮ็ดปวกออกนี่ อือ
คือบ่พันน้ำเลขนะ
ฟันเลขน่ะบ่ได้แต่คันเฮ็ดน่ะบ่เคยพลาด
เนี่ยมันดอกบางใหญ่นะ
ให้เอาซาป่งเลยเด้อ
แค่นั้นก็
ให้เอาซาป่งเลย
อุ้ยกระตาเป็นความ
<laughs> อุ้ยมันมันได้เฮ็ดเต็มกระตากระตาเพิ่นกับพอดีเป็นตาแพง อยากซื้ออยู่ได้ในอันห้านอันนี้
งามได้ของเราของเราซานนะคือ
หากย้านอันย้านมันบ่มา
ของเราซานนะงามนะมันคือ อันนี้เราซานเนี่ยมันอันนี้
ไปเลาะไปบัดนี้ ขออีกแหน่เด้อจัก หมู่สองหมู่ เบิ่งดูค่ะ มาเรียงกันดูค่ะ กระตา นั่น
สิเต็มได้ของเรานะ
อันนะแบตสำรองก็มีได้ทั้งก้น พอดีอัน
ปีนเลย
<laughs> เห็นแต่ลัง
เออหมุนแล้วตัวนี้มันบ่งาม
นี่
เดี๋ยวให้อีเบิ่งดูค่ะ มันออก
อ่ะเก็บเก็บจะเคลียร์ อุ้ยในกกอันน่ะขาเมื่อจะสิแบกเคลียร์ใหม่ก่อน
นี่เหรอ
ในกกให้นั่นแหละปกติกกนั่นมันออกก่อนหมู่
อุ้ย
โอ้ยดินกะ <laughs>
อ่อน นี่
อืออันนี้บ่จักกกสีดินบ่แม่น
โอ้แม่นบ่
แต่ยกขึ้นเบิ่งดูค่ะ
นี่จ้ะอุ้ย
อืมบักใหญ่ <laughs> เอาเอาดอกนี้
อวบๆเลย อันนี้เอาไหม
เอาโลด
อุ้ยตัวนี้ยังง่ายเหงามันนะ
<laughs> มันแตกเนาะ
เกือบง่ายกว่านี้ง่ายกว่านี้พี่อีก
อืม
เด
เอาด้อกนั้นมุนนะ
ใช่เอ้า พี่
<laughs> อุ้ย งามแท้
บ่เห็น
มันมาจะเอาเครื่องเอาให้เอา
อุ้ยนี่นี่มันขึ้นบ่จะได้นี่
เออ เบิ่งดูนี่ก็เป็นตาซิมี
โอ้
อู้สองดอกอู้ อุปุเลย อ่ะจิ้มเลย
มีแต่น้ำบ่นั่นนี่จ้ะ
น้ำที่มา
เบิ่งเบิ่งเอาเอาก่อนตัวอัน
อืม
บ่เสียเที่ยวมื้อนี้ก็แม่นก็แม่นตายยันเสียกระแดะเสียอันสายตัน
ไปแต่บอกกอคอน
ตีตีกันย้อน
ขี่รถมาผ่านอันเครือสตันกอค่ายแต่บอันเกี่ยวเขาคอน
อืม บ่คันแม่นว่าคันแม่นว่าเพิ่นบ่เบรกหรือว่ามันบ่ขาดนะสิพากันเข้าอันกกอัน อันนั้นนั้น อุ้ยมันจนบ่อยากอันนี้ซื่อ
อือ อู
หาไผตีบางอย่างบาง้ง่ายเออ พูน่ะพู
นี่ นี่บ่ผิดหวังจ้าเอาจิ้มจิ้ม
เออ ตัวนี้ให้งาม
มาหาเห็ดถือมีด
โอ้ย
มันบ่แม่นเห็ดเดือนหกมันบ่แม่นเห็ดเดือนอันนั้น มันเห็ดออกใหม่ เออมันไปทางนั้นแล้ว
อ้ายบ่ได้เบิดนี่ เบิดแล้วตัวนี้ตัวตีนมันก็
ไปฮะ นี่บ่ นี่
คือมีดมาเต้นต้นหาเฮ็ด
อ่ะจิ้มจิ้ม
ใช้เลยเต้ยนะ
อ่ะจิ้ม
ว่าที่ขโมยภาพคอหรือบ่
เอาไปจิ้มเลิกไล่ให้ว่าแล้วก็ นี่ สองดอก นี่ทุกคน เห็ดปวกโอ้ เอออย่ารำคาญเสียงเด้อพี่น้อง นี่อุ้ย ดอกบักใหญ่ บ่คิดว่าเห็ดปวกสิออกไวปานนี้เพราะว่ามันแล้งเด้ทีนี้นี่ต้นมาจิ้มนะ ต้นมาจิ้มนะ
เลยบ่
อืมมันออกยาม ฮะหมู่แบบใด หมู่แบบใด
เอามันออกแบบน้ำๆไปหันดี
บ่เห็ดปวกอันน้อยอันเห็ดปวกมันออกแต่บ่อนเคยออก อู้ย
เป็นอะไรเต้ย
นี่ มันบ่อนมันอันดินอัน นั่นก็จิ้มเลิกเด้อพี่น้อง เลิกปานนี้ยังบ่ได้ฮอดปวกเพราะมันเป็นดินห้องเด้ นี่ ใส่กระตาจ้า
อันนี้คือเป็นเงินแดงนี่คือ
นี่โอ้ยแต่พอแกงแล้ว ว้าวว้าว ว่าสิไปเคลียร์ไปเคลียร์มาพัดเห็นอีก อย่าไป หากติ้วเด้อ
มันแปลกตั้งแต่ ถือมีดมาหาเฮ็ดนะนะนี่
<laughs>
นี
ประสบการณ์เด้อืม
่ ยาง
ไปบัดนี้คือสิเบิดอหลี ห้อยเขาเจ้าก้นแม่ขนุนกะแถวนี้ รู้สึกว่ามัน มันแห้งแห้งเนาะ บ่อนเคยออกในหันก็บ่มี
ดึงลงมาเนี่ยก็บ่แม่นบ่นาเขาก็
หน้าหัวหน้าปูแหละแล้วอันนี้
นาไผต่อนา หานั่นนี่นะ
หน้าปลาอิว
ฮะ
หน้าปลาอิว บ่
นี่บ่เข้าไปตามอีก
ต้นมาพี่เด้อ
เราไปทางที่
ไปซ้ายเลย
ลงลง
เดี๋ยวนี้เลาะคือเป็น เชื่อมลง แล้วก็ออกทางเก่าเฮา เฮ้ยบ่ว่าติสิได้หมู่เดียว
ไปยั่วไปยั่วทางอีพ่อ
<laughs> ไปบอกแล้วเราบ่หาบ่มือแรง
นะเป็นยังไง
หากมันอยากแห้งโพดเนาะ
ฮะ
มันอื้อมันอยากแห้งโพด เธอฟังเสียง เหยียบใบตอง เด้งอลงนี่แล้วในห้อง แล้วก็กลับออกไป เพราะว่าป่าหามันบ่กว้างปานใดบ่อนเคยออกผัดมันออกแต่บ่อนเดียวบ่อนเคยออกก็ มีสองสามบ่อน
กระจงให้กันแล้ว
อันนี้คือเห็ด ของสาวโป่งพี่น้องอุ้ยก็ได้หลายเติบ นี่สองคนสองกระตา
พอแล้วคุณกระตา
ป้ากับหมู่ใหญ่เติบเนาะ
แม่นน่ะก็ได้อยู่กระตาหนึ่งเนาะ
อืม โอเคเดี๋ยวเมื่อมืออื่นว่ากันใหม่บัดนี้พี่น้อง
นอนรับเลย
โอเคจ้าทุกคนเนาะ เดี๋ยวมืออื่นเช้าจังว่ากันใหม่คลิปนี้ก็คือสิได้ขออนุญาตลาแล้วขอบใจเบิดสู่ผู้สู่คนที่ติดตามแล้วก็ฝากติดตามฝากเบิ่งโฆษณาให้แหน่เด้อพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าไปแล้วสบายดีจ้า